หลักฐานมัดตัวฮุนเซนอาชญากรสงคราม ชาว ThaiMyth ครับ เหตุการณ์ที่โรงพยาบาลในเขตประเทศไทย ถูกยิงด้วยจรวด BM-21 จากฝั่งกัมพูชา ไม่ใช่ความผิดพลาดทางยุทธวิธี หากแต่เป็นการกระทำที่มีลักษณะชัดเจนว่าเจตนาเล็งเป้าหมายไปยังพลเรือน ในช่วงเวลาเดียวกันฮุนเซนได้เผยแพร่ภาพตนเอง ขณะกำลังบัญชาการปฏิบัติการทางทหาร ร่วมกับนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตและคณะผู้บัญชาการทหารระดับสูง เขาไม่เพียงไม่ปฏิเสธความเกี่ยวข้อง แต่กลับประกาศชัดเจนว่าข้าพเจ้าคือผู้ควบคุมยุทธการครั้งนี้ เมื่อผู้นำระดับสูงสุดออกมายืนยันว่าเป็นผู้สั่งการ และผลของคำสั่งนั้นคือการยิงใส่สถานพยาบาลในเขตพลเรือน แอดขอยืนยันอย่างไม่มีข้อสงสัยว่า พฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายองค์ประกอบของอาชญากรรมสงครามอย่างสมบูรณ์ ตามหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ โดยเฉพาะอนุสัญญาเจนีวา การโจมตีโรงพยาบาล และบุคลากรที่ไม่เกี่ยวกับการสู้รบ ถือเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรง ผู้ที่มีอำนาจสั่งการและรู้ถึงผลลัพธ์ของคำสั่งดังกล่าว จะต้องรับผิดชอบต่อหน้ากฎหมายระหว่างประเทศโดยตรง และโพสต์ของฮุนเซนที่เผยแพร่โดยเจ้าตัวเอง คือหลักฐานที่ไม่สามารถปฏิเสธได้ ไม่มีข้อโต้แย้ง ไม่มีพื้นที่ให้เบี่ยงเบน เพราะเขาแสดงบทบาทผู้ควบคุมด้วยเจตนาเปิดเผย ชาว ThaiMyth ทุกคนครับ หลักฐานเช่นนี้ต้องไม่ปล่อยให้เงียบหายไป เราต้องร่วมกันบันทึก เผยแพร่ และส่งต่อ เพื่อให้ความจริงนี้ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ เมื่อเสียงปืนสงบลง วันแห่งความยุติธรรมต้องมาถึง และเราจะไม่มีวันลืมว่าใครคือผู้ที่ออกคำสั่งยิงใส่ประชาชนของเรา ติดตามคลิปถัดไปจากช่อง ThaiMyth ครับ แอดจะเปิดเผยสิ่งที่ทำให้ฮุนเซนหวาดหวั่นที่สุดในเวลานี้ ซึ่งอาจหนักหนาสาหัสกว่า F-16 ทั้งฝูงบินของประเทศไทยเสียอีก แล้วเจอกันครับ